เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พุทธศาสนสถานค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพันเอกปิยะ นงชนา เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ การปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลจิตอาสาทั้งนี้ มีจิตอาสาพระราชทานจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม กองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รด.จิตอาสาจากศูนย์การฝึกนักศึกษา วิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม โรงเรียนวัดศรีจันทร์ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกิจกรรมในการนี้มีผู้บริจาคโลหิตรวม สี่สิบแปด นาย ได้ปริมาณโลหิตรวม สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ซีซี เติมโลหิตสำรองให้ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่น เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านที่ร่วมสำรองโลหิต ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส